และขณะเดียวกันค่ะมาดูกันที่เรื่องของการปรับเปลี่ยนบังเกอร์ของทางเจ้าหน้าที่ทหารบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในนโยบายดูแลพื้นที่การชุมนุมให้ดู soft ลงค่ะ เพื่อที่จะลดความกังวลของรักษาการนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะคะ ที่มองว่าความแข็งกร้าวดังกล่าวนั้นจะไปส่งผลกระทบนะคะต่อประเด็นการท่องเที่ยว และประเด็นนี้นะคะก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงค่ะ แล้วก็ได้รับความสนใจจากสังคมอยู่ในขณะนี้ และในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมคะทางทีมข่าวของเราค่ะสำนักข่าวทีนิวส์ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปตามกันกับรายงานชิ้นนี้กันเลยค่ะ
เดี๋ยวจะทำให้มัน soft ลงหน่อยกระสอบทรายเดี๋ยวจะทาสีทาสันให้มันสวยงาม ปรับติดดอกไม้
ตอนแรกมันจะต้องเป็นสีเขียวเข้มใช่ไหมคะ
เก็บดอกไม้ริมทางมากมาย
มันเป็นสีประจำของทหารอยู่แล้วก็ดูดีอ่ะดูดี
อยากให้รักเอาไป
เพราะว่าดอกไม้อยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่นก็สดใสเสมอ
แต่ไม่ลำบาก
มีดอกไม้มาก็ดีเหมือนกันครับมันเป็นมุมมองอีกอย่างหนึ่งแปลกดีฮะ
ที่ฉันให้ มันแทนความรักที่มีให้เธอ เลือกดีแล้วดูมาตั้งนาน ดอกเดียวนี้ตรงใจที่ฉันต้องการ ถึงไม่มากอะไรแต่ฉันตั้งใจให้เธอ
อีกหนึ่งปรากฏการณ์ของสังคมไทยที่ได้รับความสนใจจากผู้คนที่สัญจรผ่านรอบพื้นที่กทมและหน่วยงานราชการต่างๆ เมื่อซุ้มบังเกอร์ของทหารที่ตั้งหน่วยประจำจุดต่างๆ ได้ถูกประดับประดาไปด้วยต้นไม้และดอกไม้นานาชนิด จนนำไปสู่กระแสภายในโซเชียลที่มีการนำภาพไปตกแต่งในรูปแบบต่างๆ ซึ่งล่าสุดเป็นภาพที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลหลังผู้ที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าสลาวุธได้โพสต์ภาพบังเกอร์ทหารที่ถูกประดับไปด้วยข้าวโพด แม้แนวบังเกอร์ของทหารหลายจุดในวันนี้จะถูกประดับไปด้วยต้นไม้และจุดอื่นๆที่อยู่ในขั้นตอนการเตรียมมาประดับเพิ่มเติมแต่ในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ของทหารก็ยังคงปกป้องดูแลประชาชนเช่นเดิมขณะที่ประชาชนบางส่วนก็ขนอาหารเครื่องดื่มต่างๆมามอบให้แก่นายทหารที่เฝ้าอยู่ประจำจุด
ปกติก็ไม่เคยประดับต้นไม้สักทีฮะก็ดู มันเบาๆลงอะครับเขามีแจ้งมาแล้วก็ออกไปช่วยเหลือ เช่นมีผู้บาดเจ็บมีอุบัติเหตุต่างๆแล้วก็ออกไปช่วยเหลือได้หมดครับ
เราก็พร้อมที่จะ
พร้อมที่จะออกครับพร้อมที่จะ
แม้ว่าดอกไม้จะมาติดตัดอะไรแต่ว่าเราก็ยังปฏิบัติหน้าที่เหมือน
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ
มันก็ดูการอ่อนย้อยอ่อนโยนอะไรเงี้ย ของการปฏิบัติงานของทหารนะมันก็ถ้าใครมาเราก็บริการนำคนเราช่วยเหลือประชาชนทุกคนที่เข้ามาหาเราครับ ที่ป่วยเจ็บป่วยอะไรเราช่วยเหลือทุกคน ครับ
อย่างไรก็ตามการปรับสภาพแนวบังเกอร์ของทหารตามจุดที่ตั้งต่างๆนั้นสืบเนื่องมาจากการที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มอบหมายให้ทางทหารปรับแนวบังเกอร์ด้วยเหตุผลที่ว่าอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศ
มีเพียงดอกเดียวไม่รู้ว่าเธอจะ รับหรือเปล่า เห็นว่ามีคุณค่าหรือเปล่า ฉันไม่รู้ตัวเธอจะเข้าใจมันแค่ไหน
เกียรติพัฒน์สังสิริถ่ายภาพสุธาทิพย์ผาสุข
หรือฉันดีแค่น้อยเกินไป
ทีมข่าวเฉพาะกิจสำนักข่าวทีนิวส์
หรือว่าต้องการเป็นช่อ
รายงาน